สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับเมนูของตำกุ้งปูหอย ไม่รู้จะเรียกไง และอย่างที่สองนะครับจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดก็น่าจะเข้ากันอยู่นะทุกคน ก็คือแบบตำเนี่ยมันจะมีทั้งกุ้งสดนะครับ มีปูน่าจะเป็นปูม้านะครับ แล้วก็จะมีหอยแครงเอาละครับทุกคนเพื่อไม่ให้เสียเวลากดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วไปดูกันเลย ฝนตกนะครับทุกคนก็เลยแบบย้ายมาถ่ายอีกที่หนึ่งเริ่มกินกันเลย อ้าวอ๋อไม่ต้องใช้ส้อมใช้มือเลยวันนี้ผมอาจจะแบบเสียงเป็นหวัดนิดนึงนะ หนาวนะครับ อากาศเย็นๆหนาวๆโหก๋วยเตี๋ยวจริงมีเส้นด้วย โอ้โห เส้นก๋วยเตี๋ยวอ่ะเฮ้ยเหมือนวุ้นเส้นเลย ใหญ่ ใหญ่มาก เรามาเริ่มกินตำดีกว่า อันนี้ก็ เอาเริ่มปูก่อนก็ได้ เริ่มจากปูเอาเขี่ยพริกออกก่อน กลัวพริกนะครับพริกน่ากลัวมากนี่ อุ๊ยอะไรอ่ะอ๋อผัก ชาติที่คุ้นเคย แซ่บจริง ว้าว Amazing นี่มีหอยด้วย จูบหอยก่อน นี่นะ เมนูนี้ work ทุกคน work มาก กินกุ้งกัน นี่มีทั้งกุ้งมีทั้งปูทั้งหอยนะครับ น้ำนัวมาก เรามากินที่ก๋วยเตี๋ยวหลอดดีกว่า <coughs> นี่นะ ตก ไม่ได้ โอ้ยคำใหญ่มากอุ้ยรู้สึกว่าเขาจะทุบมาให้แล้วนะเนี่ย ไอ้ตรงก้ามปูนะครับ เขาน่าจะทุบมาให้ละแกะง่ายแกะง่ายโอ้ย เนื้อก็เหมือนจะออกมาง่ายอยู่ เอ้า ก็ได้อยู่นะทุกคน ผมว่าเดี๋ยว ต้องไปทุบกินตรงก้ามมันนะแกะยาก ผมชอบกินหอยปรูคุณปรู เราเคี้ยวหมดเลยดีไหม โอ้ หากุ้งก่อนกุ้งอยู่ไหนละ กินปูบ่อย ลืมรสชาติกุ้งลืมรสชาติก่อน ว้าว อย่างนัวครับอย่างนัวๆเลยอ่ะแซ่บๆนัวๆเลยอ่ะ นี่ ว้าว เตี๋ยวหลอดนี่กินง่ายมาก น้องหอย อุ้ยทำไมตัวนี้ตัวเล็กจัง กุ้งตัวเล็กมากทุกคน กุ้งบอกหนูยังไม่โตโอ้ยทุกคนโอ้โหเอาบีบบีบบีบก็ออกมาแล้วทุกคน ไม่กล้าปากตรงนี้โดนนะทุกคนมันจะคัน ไม่กล้าแบบ เพราะว่ามันแบบตอนนี้เป็นแผลอยู่แล้วผมแบบเซนซิทีฟมากตรงเวลาปากไปโดนกับ ปูดิบอะ อุ้ยเขาแกะมาให้แล้ว เฮ้ยมันต้องออกมาดีๆสิไม่ได้อะนี่เลยอะ ว้าว แซ่บมากแซ่บมาก ออกมาไม่ค่อยหมดอะ ก๋วยเตี๋ยวหลอดจ้า ก๋วยเตี๋ยวหลอดไปแล้ว นี่ เกือบจิ้ม ด้านล่างนี่เป็นน้ำของตำนะ ถ้าจิ้มนี่คือรสชาติจะเปลี่ยนเลย มีผักด้วย อุ้ยทำไมปูเยอะจังทุกคน ใส่เน้นปู ปูเยอะมาก นี่นะปู โอ้ยโอ้ยบีบเนื้อมันออกมาเป็นเงี้ย เนี่ย ไหนก็ได้ไหนเอาให้เรียบเลยนะปูนี่นะ หอม กุ้งน้อยคอยรัก ไอเตี๋ยว ไอเตี๋ยวรอด อุ้ยเกือบจิ้ม แล้วนะทุกคน เคี้ยวแบบ เราต้องเคี้ยวแบบจริงจัง เพื่อจะเน้นเนื้อมันออกมา โอ้แต่แข็งเนาะแต่เนื้อออกมาเยอะมาก นี่เนื้อใช้ได้ ไม่นุ่มเกินไปตัวนี้ แซ่บอยู่นะแซ่บอยู่นะกินหอยต่อ ผมชอบหอยแบบไม่ค่อยสุกมากกลิ่นหอม นี่ ว้าว แซ่บ โอ้ เปลือกปู อย่างกรอบ เอาละครับทุกคน สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย